สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอ Realme 7 5G นะคะ อันนี้เป็นจอตัวเก่าของลูกค้านะคะ นี่นะคะ เช็คทัชสกรีนนะคะ นี่นะคะทัชสกรีนได้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ
ฮัลโหลค่ะเดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียด
นี่นะคะสีจอ
ทีนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าพี่จะเข้าร้าน
สีจอไม่เพี้ยน ไม่ขึ้นเส้น สีจอไม่ซีดนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
ลองคุยกับพี่ดูก่อนนะคะ